JSV JSV is a wonderful world. JSV JSV on a colorful day.
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ
สวัสดีค่ะ
ระดับชั้นประถมศึกษาปีที่5/2ค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับคุณครูดาในวิชาภาษาไทยค่ะ จากที่เราเรียนกันนะคะใน เมื่อวานนะคะในเรื่องของสำนวนนะคะ สุภาษิตและคำพังเพยกันไปแล้วนะคะ วันนี้คุณครูดานะคะจะมาสรุปความรู้และพานักเรียนนะคะทำแบบฝึกหัดท้ายบทกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะ แป๊บหนึ่งนะลูก เรามานะคะสรุปความรู้กันก่อนเห็นหน้าจอของคุณครูดาหรือเปล่าคะ
เห็นค่ะ เห็นครับ
โอเค สักครู่นะ สำนวนนะคะก็คือถ้อยคำนะคะที่ กระชับนะคะคมคายใช้กล่าวเปรียบเทียบนะคะ มีความหมายไม่ตรงตามตัวค่ะส่วนคำพังเพยนะคะนักเรียนจะมีถ้อยคำ ที่คล้องจองกัน ใช้เปรียบเทียบให้ตีความนะคะเข้ากับเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ส่วนสุภาษิตนะคะเป็นคติสอนใจให้ประพฤติดีงามมีความหมายลึกซึ้งนะคะบอกแล้วนะคะว่า สุภาษิตเนี่ยเรามักจะเห็นตามป้ายตามวัดใช่ไหมลูกที่จะเป็นการให้ข้อคิดคติเตือนใจนะคะคราวนี้ค่ะนักเรียนเปิดแบบฝึกหัดนะคะในหน้า73ได้เลยค่ะ เปิดแบบฝึกหัดหน้า73หรือยังเอ่ย
ไปแล้ว
ไปแล้วครับ
โอเคเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะคะเมื่อวานครูดาได้ฝากการบ้านไว้ใช่ไหมลูกในด้านบนหัวข้อที่3ใช่ไหมคะนักเรียนทำกันเสร็จหรือยังเอ่ย
เสร็จแล้วครับ
เรียบร้อยค่ะ
แป๊บหนึ่งนะคะอย่าลืมถ่ายรูปนะคะให้คุณครูประจำชั้นของนักเรียนกันด้วยนะคะและมาด้านล่างค่ะ นักเรียนคะจะใช้คำพังเพยและสุภาษิตนะคะให้ถูกต้องได้อย่างไร เราจะใช้ให้ถูกต้องได้อย่างไรคะ ใช้ยังไงลูกก็ต้องศึกษาใช่ไหมที่ครูดาบอกแล้วว่าเราต้องศึกษาความหมายนะคะ ของคำ พังเพยนะคะและสุภาษิตนะคะ และสุภาษิตให้เข้าใจ และนำนะคะมาใช้ อยู่เสมอ เสมอนะคะบางทีคุณอาบอกแล้วว่าเขาอาจจะพูดกับนักเรียนเนี่ยเขาเปรียบเทียบอย่างเงี้ย โดยสำนวนสุภาษิตคำพังเพยต่างๆแต่นักเรียนแบบไม่รู้ ความหมายนักเรียนอาจจะเข้าใจว่าเอ๊ะ เขาอาจจะพูดกระทบในทางที่เสียดสีหรือเปล่าแต่นักเรียนอาจจะไม่เข้าใจว่าอ๋อเขาชมเขาชมเขาชมแหมก็ได้นะคะฉะนั้นนะคะนักเรียนต้องศึกษานะคะให้เข้าใจในความหมายนะคะลูก เสร็จหรือยัง ต่อไปข้อ2นะคะก็คือการใช้คำพังเพยและสุภาษิตอย่างถูกต้องมีประโยชน์อย่างไรก็จะทำให้เรานะคะ ทำให้ ข้อความนะคะที่สื่อสารเนี่ย ชัดเจนขึ้น และนะคะเป็นการ อนุรักษ์ ภาษาไทยด้วยค่ะ และเป็นการอนุรักษ์นะคะภาษาไทยด้วยค่ะ เสร็จหรือยังเอ่ย เสร็จแล้วนะคะ
ยังครับ
โอเค
เสร็จแล้วค่ะ
โอเคเสร็จแล้วใช่ไหมคะคราวนี้ค่ะ
ยังไม่เสร็จครับ
คราวนี้นะคะเดี๋ยวคุณครูดาจะให้นักเรียนนะคะทำแบบพัฒนาทักษะในการทำข้อสอบปรนัยเพื่อประเมินผลตัวชี้วัดในหน้าถัดไปค่ะ ดูข้อ1รนหาเรื่องเดือดร้อนนักเรียนคิดว่าความหมายของสำนวนข้างต้นนะคะตรงกับข้อใดลูกนักเรียนเห็นไหมคะว่าเขามีให้นักเรียนเลือกตั้งแต่กอไก่นะคะถึงถอฐานเลยแต่คุณครูดาค่ะเอามาให้นักเรียนดูแคบๆลงนะคะ4ตัวเลือกแล้วนักเรียนก็เลือกอันไหนนะคะก็ไปใส่พยัญชนะตามที่นักเรียนเลือกได้เลยค่ะ รนหาเรื่องเดือดร้อน เขาเรียกอะไร
ขอไข่ครับ
ใครให้พูด
ออกที่ไหนล่ะเขาให้เป็นแบบทดสอบ
ข้อที่2ค่ะ ซ้ำเติมเมื่อผู้อื่นเพียงพล้ำ ซ้ำเติมเมื่อผู้อื่นเพียงพล้ำค่ะ คืออะไรลูก ซ้ำเติมเมื่อผู้อื่นเพียงพล้ำ ข้อที่3คนทำดีย่อมไม่มีภัยค่ะ คนทำดีย่อมไม่มีภัย คนทำดีย่อมไม่มีภัยนะคะ ข้อ4ค่ะ พูดมากแต่ได้เนื้อหาสาระน้อย พูดมากแต่ได้เนื้อหาสาระน้อย คืออะไรลูก ข้อ5ค่ะ ใฝ่ดีจะมีความสุขความเจริญ ใฝ่ชั่วจะได้รับความลำบาก ใฝ่ดีจะมีความสุขความเจริญ ใฝ่ชั่วนะคะจะได้รับความลำบาก ข้อต่อไปค่ะ ข้อ 6 คบคนชั่วเป็นโทษแก่ตัว คบคนดีนะคะ เป็นประโยชน์แก่ตัว คบคนชั่วเป็นโทษแก่ตัว คบคนดีเป็นประโยชน์แก่ตัว ข้อ 7 ค่ะ ค้นหาสิ่งที่ยากจะค้นหาจะทำงานได้จะทำงานที่สำเร็จได้ยาก ค้นหาสิ่งที่ยากจะค้นหาจะทำงานที่สำเร็จได้ยาก
20 ลบ 10ได้เท่าไหร่ 0 ลบ 0เหลือ 0 2 ลบ 1เหลือ 1แล้วก็เอาข้างบนลบลงมาข้างล่างเลยจะเป็นข้างหน้า
ข้อ 8 ค่ะ ลูกย่อมไม่ต่างจากพ่อแม่มากนัก เขาเรียกอะไรลูก ลูกย่อมไม่ต่างจากพ่อแม่มากนัก
ในการลบในกระดานในแนวตั้งนะคะวิธีนี้อาจจะงงนิดนึง แล้วก็อันนี้ก็คือง่ายๆเลย ลบแนวตั้ง ตั้งเลขค่ะหลักสิบตรงหลักสิบ หลักหน่วยตรงหลักหน่วยแล้วลบกันได้เลยวิธีนี้เลยเหมือนกัน ง่ายๆไม่เลยวิธีนี้ก็
ข้อ 9 การรู้จักตอบแทนผู้มีพระคุณเป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติ การรู้จักตอบแทนผู้มีพระคุณเป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติ
นะคะกระจาย เอาข้างหลังลบหลังข้างหน้าลบหน้าลบกัน
และข้อสุดท้ายนะคะ ของสิ่งเดียวกันถูกกับคนหนึ่งแต่ไม่ถูกกับอีกคนหนึ่ง เขาเรียกอะไรลูก ของสิ่งเดียวกันถูกกับคนหนึ่งแต่ไม่ถูกกับอีกคนหนึ่งค่ะ
ง่ายๆแต่ว่าเราทำเอง หลักสิบตรงหลักสิบหลักหน่วยตรงหลักหน่วยตอนนี้ให้เปิดแบบฝึกหัดหน้าที่9
10 ข้อครบนะคะ เดี๋ยวคุณครูดาให้เวลานักเรียนสักครู่นะคะ ในการทบทวนดูอีกหนึ่งรอบนะคะ เผื่อ ข้อไหนไม่แน่ใจได้แก้ไขนะคะ
ลบตรงไหนก่อนข้างหน้าหรือข้างหลังก่อน เราจะลบหลักหน่วยก่อนซึ่งหลักหน่วยอยู่ข้างหลังเลข3ก็เลข0เราจะลบจากข้างหลังไปข้างหน้านะคะ
โอเค เรียบร้อยทุกคนไหมคะ
คือ เพราะว่าเลข
เรียบร้อยครับเรียบร้อย
โอเค อ่ะเปิดกล้องนะคะเพื่อจะได้เฉลยไปพร้อมกัน นะคะใครไม่เปิดกล้องไม่นับคะแนนนะ เดี๋ยวใครไม่เปิดกล้องไม่นับคะแนนให้นะเพราะว่า
แป๊บครับครูแป๊บครับ
อะไรนะคะ
ไม่ได้ เพราะว่าถ้ามีกรณีลบ
ครูครับแป๊บนะครับ
ครับอ่ะ
ขอเวลาแป๊บนึงครับ
ครับลูกครับอ่ะเปิดกล้องแป๊บเดียวนะคะเพื่อเป็นการให้เกียรติซึ่งกันและกันนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะได้ลงคะแนนกันค่ะ โอเค
และต่อไปด้วยนะคะ93ด้วย
โอเคค่ะ
91ด้วย
นะคะ
ตั้งลบไปตั้งหน้า ลบ3แต้ม
เพราะว่าเราจะมาเฉลยแล้วนะคะเราจะต้องมาเปิดกล้องด้วยกันจะได้รู้นะคะว่านักเรียนเช็คพร้อมกันหรือเปล่าเอ่ยนะคะ
3ลบ0เหลือเท่าไหร่บ้างเพราะข้อนี้ตอบคุณครูไม่ได้นะตอนอยู่คุณครูงงมาก
โอเค พุทธินันท์พร้อมยังครับ
ยังครับ
นะคะเอาไปลบอะไรก็ไม่มี0ได้หมดเลย
กำลังเขียนใหม่เหรอทำผิดเหรอลูก
ใช่ครับ
เร็วๆครับเปิดกล้องก่อนสิคุณครูจะได้เห็นจะได้รู้ว่าน้องยังไงอยู่ แก้ไขอยู่หรือยังไงโอเค
เราดึง3ลงมาครูเพราะว่า0ไม่มีเราทำเป็นมองไม่เห็นก็ได้ไม่มีก็ได้
โอเคลูก
เราดูลงมา ต่อไปนะคะ4บวก2นี่คือ4นะคะของเหลือ
โอเค พร้อมยังพุทธินันท์เพื่อนๆรอครับ พร้อมยังครับ
จะเสร็จแล้วครับจะเสร็จแล้วครับ
โอเคโอเครอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะลูก
ด้วยนะคะการลงก็คือ43ลบ20
เสร็จแล้วครับ
โอเคครับอ่ะพร้อมนะคะ สลับกันตรวจ หยิบปากกาแดงขึ้นมา โอเคนะคะข้อหนึ่งค่ะลูกรนหาเรื่องเดือดร้อนเขาเรียกอะไรคะ เรียกอะไรลูก
แขว่งเท้าหาเสี้ยน
แกว่งเท้าหาเสี้ยนข้อขอไข่ค่ะแกว่งเท้าหาเสี้ยน
อาเซียน
ข้อต่อไปนะคะซ้ำเติมเมื่อผู้อื่นเพียงพล้ำเขาเรียกอะไรคะลูก
เขียนเลขหนึ่งหรือติ๊กถูกครับ
อะไรนะคะ
เขียนเลขหนึ่งหรือติ๊กถูกครับ
ได้หมดครับน้องจะเขียน1เขียนติ๊กถูกได้0ก็เหมือนกันครับ ซ้ำเติมเมื่อผู้อื่นเพียงพล้ำเขาเรียกอะไรลูก
ที่ทีขี่แพ้ไรครับ
ถูกต้องค่ะได้ทีขี่แพะไล่นะคะฉอชิงค่ะลูก ข้อต่อไปค่ะคนทำดีย่อมไม่มีภัยเขาเรียกอะไรลูก
คนดีผีคุ้มครับ
คนดีผีคุ้มกอไก่ค่ะ พูดมากแต่ได้เนื้อหาสาระน้อยเขาเรียกอะไรคะลูก
น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งลง
ท่วม
น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งลงเหล
น้ำท่วมทุ่งผักบุ้งหลงเหลงยอหญิงค่ะ ยอหญิงนะคะ
ผู้ท้องฟ้าฝน
ต่อไปค่ะไฟดีจะมีความสุขความเจริญไฟชั่วจะได้รับความลำบากเขาเรียกอะไรลูก
รักดีหา
รักดีห้ามจั่วรักชั่วห้ามเสา
รักดีหามจั่วรักชั่วหามเสาไม่ใช่ห้ามลูกหาม รักดีหามจั่วรักชั่วหามเสานะ รักชั่วหามเสานะคะ ต่อไป คบคนชั่วเป็นโทษแก่ตัวคบคนดีเป็นประโยชน์แก่ตัวค่ะลูกขา
คบคนพาลพาลไปหาผิดคบคนบัณฑิต
คนพาลไปหาผิดเขามันเด็ดไป
บัณฑิตพาไปหาผล
ถูกต้องค่ะคบคนพาลพาลพาไปหาผิดคบบัณฑิตบัณฑิตพาลพาไปหาผลถอฐานค่ะ ข้อต่อไปนะคะค้นหาสิ่งที่ยากจะค้นหาได้ทำงานที่สำเร็จได้ยากคืออะไรลูก
ลงเข็มในมหา
งมเข็มในมหาสมุทรค่ะ ข้อต่อไปค่ะลูกย่อมไม่ต่างจากพ่อแม่มากนักคืออะไรคะ
ลูกไม้หล่นไม่ไกลต้นนะ
จอจานค่ะลูกไม้หล่นไม่ไกลต้น
ไว้หล่นไม่ไกลต้นครับ
ต่อไปการรู้จักตอบแทนผู้มีพระคุณเป็นสิ่งที่ควรปฏิบัติ
ความกตัญ
ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดี
ความกตัญญูกตเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดีต่อบันตักนะคะ และข้อสุดท้ายของสิ่งเดียวกันถูกกับคนหนึ่งแต่ไม่ถูกกับอีกคนหนึ่งคืออะไรลูก
ลางดีและชอบลาง
ลางเนื้อชอบลางยา
รางเนื้อชอบรางยา โอเคใครได้10มั่ง โอ้โห
ผมครับ
โอ
ผมได้
้ หลายคนเลยผู้เด็กคุณดาบอกต้องเปิดกล้องไง เก่งมากๆเลยนะคะโอ้โห
ผมยังไม่
ถูกหลายคนเลยนะคะที่ได้10คะแนนนะคะโอเคใส่คะแนนลงไปให้เรียบร้อยค่ะในหัวข้อแล้วก็ถ่ายรูปนะคะส่งกลับมาให้คุณครูรังสรรค์นะคะคุณครูประจำชั้นหรือส่งมาส่วนตัวคุณครูดาได้เลยค่ะต่อไปค่ะนักเรียนค่ะให้นักเรียนนะคะ
ผมไม่มีแจ็คกูอ่ะ
หยิบสมุดนะคะขึ้นมานะคะเขียนวันที่ค่ะลูก หยิบสมุดขึ้นมาเขียนวันที่นะคะ
พอแล้วจะ
วันนี้นะคะก็คือวันอะไรเอ่ย วันพุธถูกต้องค่ะ วันพุธที่เท่าไหร่แล้ว 12 มกราคมนะคะ พศนะคะ 2565 นะคะ เสร็จแล้วนะคะ ตีเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ ตีเส้นใต้ให้เรียบร้อยนะคะ คุณครูดาจะให้นักเรียนนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ จงหาความหมายนะคะลูก ของสำนวน สุภาษิต และคำพังเพยต่อ ไปนี้ คุณดาขึ้นหน้าใหม่เลยนะคะ ขอให้ขึ้นหน้าใหม่เลย โอเค ข้อ1นะคะ กระต่ายตื่นตูม ครูดาขอเป็นอย่างนี้ดีกว่า นักเรียนคะ จะได้เขียนพอ โอเคไหม ความหมายขึ้นบรรทัดใหม่นะลูก เท่ากัน1ข้อใช้2บรรทัดนะคะ บรรทัดแรกเป็นโจทย์ บรรทัดที่2เป็นความหมายนะคะ ครูดาขออนุญาตเขียนแต่โจทย์ให้นักเรียนดูนะคะ จะเอานะคะ ที่นักเรียนไม่ค่อยรู้จักมาบ้างนะคะ จริงๆสำนวนสุภาษิตและคำพังเพยนะคะ ของเรามีเยอะมากนะคะ เราจึงต้องนะคะฝึกนะคะเรียนรู้นะคะ ความหมายด้วยนะลูก ข้อ6นะคะ
ข้อ4มัน
<laughs>
เพราะว่ายังไม่อยากเฉลยเพราะว่าเรื่องมันถ้าคุณเฉลยเขาก็จะเป็นการเขียนกระดาษแล้วคุณจะได้เขียน นะคะถามว่าเฉลยได้ไหมได้ ทำได้ไหมได้ แล้วถ้าทำคุณก็จะได้ เอาไหนอะ หนึ่ง มีอยู่หนึ่งลบหนึ่งเหรอ หนึ่งลบหนึ่งเหลือ
เราเอา โอเคอ่ะเดี๋ยวเวลา อย่าลืมนะคะ เขียนโจทย์บรรทัดหนึ่งแล้วอีกบรรทัดหนึ่งนะคะ นักเรียนก็ เขียนความหมายนะลูกนะ
เดี๋ยวดูสองไปก่อน
อย่าลืมนะคะ เขียนโจทย์แล้วขึ้นบรรทัดใหม่เขียนความหมายนะลูกนะ
ต่อไปข้างหน้า6ลบ3เอาข้างหน้า6ลบ3 6ลบ3ได้เท่าไหร่ ได้ยัง6ลบ3ได้
มี10ข้อนะคะ ข้อ1นะคะลูก กระต่ายตื่นตูมอันนี้นักเรียนจะได้ยินบ่อยนะคะ นักเรียนลองดูสิคะว่าความหมายคืออะไร ข้อที่2ค่ะ เข็นครกขึ้นภูเขา อันนี้เราก็จะได้ยินบ่อยนะคะ ข้อที่3ชักซุงขวางทางคืออะไรลูก เคยได้ยินไหม ไม่เคย ลองไปหาความหมายดูสิคะว่าคืออะไร ข้อ4ลูกตาบอดคลำช้าง เคยได้ยินไหมคะ เคยได้ยินไหมคะพุทธินันท์ ไม่เคย น้องลองไปหาความหมายดูนะคะ ต่อไปตำข้าวสารกรอกหม้อคืออะไร ลองหาความหมายดูนะคะ ฝากปลาย่าง ข้อ6 ฝากปลาย่างไว้กับแมว คืออะไรเอ่ย ลองไปหาความหมายนะคะ 7 มดแดงเฝ้ามะม่วงนะคะ ข้อ8นะคะ ลางเนื้อชอบลางยา จริงๆเคยได้ยินมาบ้างแหละ แต่ครูดาเชื่อว่านักเรียนบางคนยังไม่รู้ความหมายนะคะ ให้นักเรียนไปหาความหมายก่อนนะคะ และก็ข้อ9นะคะ ก็คือเห็นกงจักรเป็นดอกบัว นักเรียนอันนี้เคยได้ยินอยู่แล้วแหละ เห็นกงจักรเป็นดอกบัวนะคะ และข้อ10 ข้อสุดท้ายค่ะ หนามยอกเอาหนามบ่งนะคะอันนี้นักเรียนก็น่าจะเคยได้ยินอยู่แล้วนะคะ ลองนะคะ ไปหาความหมายดูสิคะลูก ดูสิ ต้องลองหาด้วยตนเองนะคะ นักเรียนจะได้รู้นะคะว่า สิ่งนั้นคืออะไรนะคะ มีความหมายว่าอย่างไรนะลูก และเดี๋ยวนะคะ ทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ถ่ายรูปส่งกลับมาให้คุณครูประจำชั้นของนักเรียนกันได้เลยค่ะ การบ้านวันนี้นะคะ วันนี้วันที่เท่าไหร่นะลูก 12
ไปข้อ4นะคะ3 4เหลือ
12นะคะ ภาษาไทย ในสมุดนะคะการบ้านวันนี้นะลูกนะ ภาษาไทยในสมุด อย่าลืมจดการบ้านนะคะเดี๋ยวไม้ครูดาเซ็นนะคะเปิดเรียนนะคะ โอเค อย่าลืมจดการบ้านด้วยนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็หมดเวลาวิชาภาษาไทยแล้วค่ะเรามาเจอกันใหม่นะคะในวันพรุ่งนี้นะคะดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ครูครับขอ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับลูกสวัสดีครับ
เข้า ครับ
ครับ